อดีตนักรบดำปักธงชัย แฉปมเดือดทำไมต้องต่อยทหารเขมรคาตา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังมากในโลกโซเชียลเลยนะครับ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2506X ที่ผ่านมา หลายคนคงได้เห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนของเรากับประเทศเพื่อนบ้าน วันนั้นช่วงบ่ายๆนักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปเที่ยวกันเยอะแยะเลย บรรยากาศโดยรวมดูเหมือนจะปกติทุกอย่างนะครับ แต่แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคลิปหนึ่งโผล่ขึ้นมาในโซเชียลทำให้คนไทยหลายคนถึงกับอึ้งไปเลยครับ
คลิปนั้นมันเป็นยังไงล่ะครับ ที่เห็นแล้วต้องอึ้งขนาดนั้น
ในคลิปนั้นนะครับเราจะเห็นผู้ชายไทยสองคนแต่งตัวชุดดำ คนหนึ่งใส่หมวก อีกคนใส่เสื้อแขนสั้นทำทีเข้าไปคุยกับทหารเขมรบริเวณทางขึ้นปราสาท แล้วในจังหวะที่พวกเขากำลังจะจับมือกันนั่นแหละครับ ทันใดนั้นเองก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งเดินอ้อมไปเข้าหลัง แล้วก็ต่อยหมัดแรกเข้าที่ศีรษะเลยนะครับ ก่อนจะต่อยหมัดที่สองเฉียดหน้าไป แล้วทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ทางเจ้าหน้าที่เราจัดการยังไง
ไม่นานหลังจากนั้นเลยครับ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็สามารถควบคุมตัวผู้ชายทั้งสองคนนั้นไว้ได้ และก็พบว่าหนึ่งในนั้นก็คือนายสมหมาย ซึ่งท่านไม่ใช่พลเรือนธรรมดานะครับ แต่เป็นถึงอดีตอาสาสมัครทหารพรานหน่วยดำสายแข็ง ปัจจุบันท่านยังเป็นประธานชมรมทหารพรานจิตอาสา ค่ายปักธงชัย และเป็นประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสมุทรสาครด้วย เรียกได้ว่าเป็นนักรบเก่าระดับแนวหน้าในแวดวงอดีตทหารพรานเลยทีเดียวครับ
คุณลุงสมหมายที่ถูกจับกุมไปตอนนั้นท่านมีอาการยังไงบ้างครับ
หลังจากถูกจับกุมนะครับคุณลุงสมหมายยังอยู่ในอาการโกรธจัดเลยครับ ท่านพูดซ้ำๆอยู่ตลอดเลยว่าทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยได้มีการเหยียดหยามฝั่งเรา แล้วเหยียดหยามทหารของเราด้วย จนทางเจ้าหน้าที่ของไทยเราเองก็ต้องเข้ามาช่วยกันระงับสติอารมณ์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็พยายามอธิบายว่าการตอบโต้ด้วยความรุนแรง มันไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมเลย โดยเฉพาะในเขตท่องเที่ยว ที่วันนั้นมีนักท่องเที่ยวเดินกันพลุกพล่านไปหมดเลยครับ
การกระทำแบบนี้แน่นอนว่าคงสร้างความไม่พอใจให้กับทางกัมพูชา แต่ในมุมมองของคนไทยเองล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถูกต้องเลยครับ การกระทำของคุณลุงสมหมายเนี่ยแม้จะถูกมองว่าไม่เหมาะสม และสร้างความไม่พอใจให้ฝ่ายกัมพูชา แต่เสียงจากคนในโซเชียลของไทยเราเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ ที่เข้าใจการกระทำดังกล่าว อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยมีการยั่วยุเรามาตลอดจริง ๆ ชาวเขมรช่วงนี้ก็ชอบเอาผ้าพันคอที่เป็นรูปธงชาติของเขาเนี่ยมาชูบนแผ่นดินไทย แล้วก็มีการอัดคลิปไลฟ์สดแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบที่มันเกินเลยมาหลายวันแล้วครับ
แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มีเรื่องที่สะสมมานานใช่ไหมครับ
ครับ เรื่องนี้มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายก็เป็นไปได้เลยนะครับ เพราะมันทำให้คนในพื้นที่เองก็อึดอัดกันมานานแล้ว ล่าสุดนี้เองครับ อดีตนักรบชุดดำอีกท่านหนึ่ง คือคุณกรกฎเกตแก้ว ก็ได้ออกมาพูดถึงคุณลุงสมหมาย เรื่องที่ท่านไปต่อยทหารเขมร
คุณกรกฎเกตแก้วท่านว่ายังไงบ้างครับ
คุณกรกฎเกตแก้วท่านบอกว่าท่านเข้าใจเลยนะครับว่าการต่อยครั้งนี้มันเพื่อชาติ โดยโพสต์ของคุณกรกฎเนี่ยได้ระบุข้อความไว้เลยนะครับว่านักรบเพื่อชาติฆ่าได้อย่าไม่ให้แกรบ คือนักรบที่เคยเคารพเพื่อชาติมาหลายปีหลายสมรภูมิ พอมีข่าวเขมรขึ้นมากากบนแผ่นดินไทย ชี้หน้าทหารไทย และหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เขมรเคยทำอดีตนักรบดำ 513 คนที่เคยรบเพื่อชาติ ยอมพลีชีพเพื่อชาติเนี่ย พวกเขาเสียเพื่อนนักรบดำ 513 ไปถึง 325 นาย บาดเจ็บพิการอีกมากมายครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับพวกเขาเลย
ถูกต้องเลยครับ และเมื่อเห็นข่าวที่เขมรกำแหงเหยียบย่ำศักดิ์ศรีทหารไทยหลายครั้งที่ผ่านมา พอคุณลุงสมหมายซึ่งก็เป็นนักรบที่ผ่านสมรภูมิมามาก แล้วมีศักดิ์ศรีของนักรบที่ยอมพลีชีพเพื่อแผ่นดินเนี่ยได้มาเจอทหารเขมรที่มากากบนแผ่นดินไทยที่ปราสาทตาเมือนธม มันก็เลยทำให้ท่านตัดสินใจทำแบบนั้น
แม้จะดูไม่เหมาะสมแต่สำหรับนักรบอย่างคุณลุงสมหมาย มันคือความรู้สึกที่อัดอั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณกรกฎเกตแก้วท่านบอกว่าจริงอยู่ มันไม่สมควรทำแบบนั้น แต่สำหรับนักรบที่ผ่านสนามรบมามากเนี่ยเขาถือว่าฆ่าได้อย่าไม่ให้เคารพ ท่านยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าผมเข้าใจเลยครับ นักรบที่ผ่านสนามรบมามาก ๆ จิตใจจะไม่เหมือนคนปกติ บางคนอาจจะประสาทหลอน ระแวง แล้วจะไม่ยอมให้ใครมาหยามศักดิ์ศรีเลย ไม่ใช่แค่เรื่องต่อยหน้าเลยนะครับ นักรบเนี่ยเขายอมพลีชีพไปพร้อมกับศัตรูเลยยังได้ และคุณกรกฎเกตแก้วท่านก็ทิ้งประโยคเด็ดเอาไว้ด้วยนะครับว่านักรบเท่านั้นที่เข้าใจนักรบ
พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ทางฝั่งกัมพูชาเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับทางสื่อของกัมพูชาต้องบอกเลยว่าก็จัดเต็มเลยนะครับโจมตีเราอย่างรุนแรงเลย บางคนก็เรียกเราว่าเป็นโจรสยานทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเรา แล้วก็หนีไป บางคนก็บอกว่าไทยไม่ควบคุมคนของตัวเอง บางคนก็บอกว่าแค่ขอโทษ คิดว่าเรื่องจะจบ พร้อมกับมีการโพสต์ภาพของทหารเขมรผู้เสียหายที่ยืนแก้มบวมตุ่ยอยู่ด้วยคือภาพออกมาให้เห็นชัดๆเลยครับ
แล้วสุดท้ายเรื่องนี้มันจบลงยังไงครับสำหรับคุณลุงสมหมาย
เรื่องนี้จบลงด้วยกันที่ทางเจ้าหน้าที่ไทยเราต้องส่งตัวคุณลุงสมหมาย ให้กับตำรวจดำเนินคดีไปตามขั้นตอน แต่ต้องบอกเลยว่าเสียงจากคนไทยจำนวนมากกลับมองว่าหมัดนี้คือหมัดของคนที่เคยสูญเสียเพื่อแผ่นดินแล้ว และจะไม่ยอมให้ใครมายามชาติไทยซ้ำอีกแล้ว มันสะท้อนเห็นถึงความรู้สึกของคนในชาติ ที่อาจจะไม่ได้อยู่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ความรู้สึกที่อัดอั้นของเหล่านักรบเก่าที่เคยพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติมาตลอดครับ
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีมิติทางความรู้สึกเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า แต่มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่สะสมมานาน และความผูกพันกับผืนแผ่นดินของเหล่านักรบผู้เสียสละ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นตัวจุดชนวนให้คนหันมามองลึกเข้าไปในความรู้สึกของอดีตทหารหาญที่เคยผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน พวกเขาเหล่านั้นได้เห็นเพื่อน พี่น้องล้มตายไปต่อหน้าต่อตามากมาย เสียสละร่างกายตัวเองเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ การที่ต้องมาเห็นการกระทำที่ดูถูกเหยียดหยามบนผืนแผ่นดินที่เคยเอาเลือดเนื้อเอ็นเข้าแลก มันจึงเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจยอมรับได้จริง ๆ ครับ
การที่นักรบที่ผ่านอะไรมามากขนาดนั้น
มีปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรง ก็เป็นสิ่งที่คนภายนอก อาจจะเข้าใจยากถ้าไม่ได้สัมผัสประสบการณ์แบบเดียวกับพวกเขาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ คุณกรกฎเกตแก้วถึงได้ย้ำหนักแน่นเลยครับว่านักรบเท่านั้นที่เข้าใจนักรบ เพราะจิตใจของคนที่ผ่านการรบมาอย่างยาวนาน มันไม่เหมือนคนปกติทั่วไป พวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ความเป็นความตายอยู่ตลอดเวลา ความระแวง ความหวาดกลัว ความกดดันจากการต่อสู้ มันหล่อหลอมให้พวกเขามีสภาวะจิตใจที่พิเศษออกไป เมื่อเห็นการกระทำที่จาบจ้วง เหยียบย่ำหรือดูถูกสิ่งที่พวกเขายึดมั่นและเสียสละมาเนี่ย มันจึงเป็นการกระตุ้นสิ่งที่อยู่ลึกๆในจิตใจของพวกเขาให้ปะทุออกมาได้ ในมุมมองพวกเขานั้น ศักดิ์ศรีและความเคารพเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด ถึงขั้นยอมพลีชีพเพื่อปกป้องสิ่งเหล่านั้นได้
การที่ชาวบ้านในพื้นที่และคนไทยจำนวนมากเข้าใจและเห็นใจคุณลุงสมหมาย ก็แสดงว่าความรู้สึกเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ มันฝังลึกอยู่ในใจคนไทยหลายคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ แม้ว่าทางการจะมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และต้องดำเนินการตามกฎหมาย แต่เสียงจากโซเชียลมีเดียจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่เข้าใจการกระทำของคุณลุงสมหมาย มันแสดงให้เห็นว่าประชาชนเองก็รับรู้ถึงสถานการณ์การยั่วยุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีใครสักคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอดีตนักรบผู้เสียสละ ออกมาแสดงออกในลักษณะนี้ มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของชาติอีกแล้ว หมัดนั้นจึงไม่ได้เป็นแค่หมัดส่วนตัว แต่มันถูกตีความว่าเป็นหมัดที่ต่อยเพื่อรักษาเกียรติภูมิของประเทศ เป็นการสะท้อนความอัดอั้นที่สั่งสมมานานของคนในพื้นที่ ที่ต้องเผชิญกับการยั่วยุต่างๆ มาโดยตลอด เรื่องราวของคุณลุงสมหมายและเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธม จึงไม่ใช่เรื่องอาชญากรรมธรรมดา แต่มันมีมิติทางประวัติศาสตร์สังคม และความรู้สึกของคนในชาติเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งเลยครับ มันทำให้เราได้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาชายแดน และความรู้สึกของเหล่านักรบที่ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ของการปกป้องแผ่นดิน
เป็นเรื่องที่ชวนให้เราฉุกคิดถึงความหมายของคำว่าศักดิ์ศรีและการเสียสละจริงๆครับ
ครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงได้แง่คิด และเข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะครับ เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ